พุทธธรรมแห่งความเมตตา ในเช้าของวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2564 ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนาจะขอเฝ้าทูลถาม ถึงธรรมบทที่9นะเจ้าค่ะ สมาธิที่เป็นมากกว่าสมาธินั้น เป็นแบบไหนหรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ทำความเข้าใจ และเรียนรู้ เรื่องของสมาธิ ให้มากเพิ่มขึ้นกว่าที่รู้อยู่ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระยาธรรมเอ่ย ก็ดีแล้วล่ะ แต่อย่างนั้นลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ นั่งให้สบาย ผ่อนคลายจิตใจ ทำจิตใจของตนให้ว่างให้เบาสบายนะ วางใจให้เป็นกลาง วางใจให้สงบนิ่งเฉย แล้วค่อยๆพิจารณาตาม จะได้รู้ตามเห็นตามความเป็นจริง สิ่งที่ลูกควรที่จะ เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิ เพื่อให้ได้ทำความเข้าใจให้มากขึ้น ลึกขึ้นกว้างขึ้นนั้น ลูกควรที่จะรู้ ดังนี้ลูก ประการที่หนึ่ง ลูกควรจะทำความเข้าใจอย่างนี้ว่า สมาธิ คือการทำให้จิตใจของเราสงบตั้งมั่น บุคคลผู้ฝึกสมาธิ ย่อมแน่นอนละลูก ว่าเริ่มแรกนั้น เราจะต้องฝึกฝน ให้จิตของเราสงบตั้งมั่น เมื่อจิตของเราเกิดความสงบตั้งมั่นแล้ว รวมจิตเป็นหนึ่งเดียวแล้ว เข้าถึงความสุขความสงบที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ทรงสภาวะอารมณ์เช่นนั้นแล้ว ถือว่าเป็นสมาธิ สมาธิก็คือการรวมจิตให้เป็นหนึ่งเดียว การทำให้จิตของเราเกิดความสงบสุข ไม่ฟุ้งซ่านเร่าร้อนรุ่มร้อน ทรงสภาวะความสงบนิ่งเฉยเช่นนี้ ซึ่งการทำเช่นนี้ก็ถือว่า เป็นสมาธิและพระยาธรรม และลูกทั้งหลาย ก็ได้ฝึกฝนสมาธิ มาจนเข้าถึงความสงบตั้งมั่น ทรงอารมณ์แห่งความนิ่งเฉย ความเบาความสบายแล้ว ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ก็เข้าถึงสภาวธรรมที่หนึ่ง คือการทำจิตใจให้เกิดความสงบตั้งมั่น เกิดความนิ่งเฉยเบาสบาย เกิดความว่างความโล่งโปร่ง เข้าสู่ฌานสมาธิได้แล้ว ลูกก็เข้าใจ คำว่าสมาธิ พระยาธรรมเอ่ย แต่สมาธิที่มากกว่าสมาธิ สมาธิที่เหนือสมาธินั้น ก็คือการที่เรานี้ เอาสมาธิไป ใช้งานในสิ่งที่ควรจะเป็น เปรียบเสมือนการทำจิตใจให้สงบ ก็เพื่อเอาความสงบ ของจิตนั้นเอาพลังของสมาธิเอากำลังของสมาธินั้น ไปใช้งาน บุคคลผู้พักผ่อน ก็พักผ่อนเพื่อที่จะ ทำงานต่อในตอนที่มีกำลังแล้ว ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย บุคคลผู้นอนเฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลย ย่อมไม่มีความสมบูรณ์อยู่ในตน บุคคลผู้ไม่รู้จักพักผ่อนเลย ย่อมเป็นบุคคลผู้หมดพลังหมดกำลัง กับการที่จะทำสิ่งใดๆแต่บุคคลผู้ถึงเวลาพักผ่อน รู้ว่าตนต้องพักผ่อน เมื่อพักผ่อนเต็มที่แล้ว รู้ว่าต้องลุกขึ้นมาเพื่อทำกิจอะไรบ้าง เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างไรบ้าง ย่อมเป็นผู้ที่สามารถดำรงชีวิตได้ และสามารถทำสิ่งต่างๆมากมายได้ อย่างมหัศจรรย์ ชีวิตย่อมมี ความสุขความเจริญเกิดขึ้น และนักปฏิบัติกรรมฐานทั้งหลาย ก็เช่นเดียวกัน การฝึกฝนจิตของตนให้เข้าถึงความสงบ เข้าถึงสมาธิ ที่ตั้งมั่นดีแล้ว ย่อมถือว่า เป็นสิ่งที่ดีเพราะให้จิตของตนได้พักผ่อนแล้ว แต่จำเป็นลูกเอ๋ย จำเป็นที่เราจะต้องต่อยอด เพื่อให้สมาธิเป็นมากกว่าสมาธิ ฉะนั้นลูกจงพิจารณาสู่ประการที่สองดังนี้ว่า เมื่อจิตของเราตั้งมั่นสงบนิ่งดีแล้ว เรานั้น ควรที่จะ มีสติ หรือเอาสมาธิ มาทำให้ตนมีสติ กับสิ่งที่ตนต้องประสบพบเจอ ฝึกฝนปัญญา ให้ตนนั้นมีปัญญารู้แจ้งรู้เท่ารู้ทัน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ให้ได้รู้ ได้พิจารณาให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อเรานี้ นำเอากำลังของสมาธิที่มีอยู่ มาเสริม มาเติมให้เรามีสติมีปัญญา เจอกับสิ่งใดอะไรก็ตามที่เข้ามาทดสอบ เราตั้งสติเข้าไว้ ใช้ปัญญาพิจารณา ถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตามเหตุตามผล และพิจารณา ที่จะแก้ไขปรับเปลี่ยนสภาวะเหล่านั้น ให้ดำเนินไปสู่ทิศทางที่ดี ด้วยปัญญา จากการที่เรานี้ มีกำลังในสมาธิ จึงทำให้เราเกิดปัญญา รู้แจ้งรู้ตื่นรู้เท่ารู้ทันมีสติมีปัญญา ก็ถือว่าเราได้เอา กำลังของสมาธินั้น มาใช้งานจริงในสถานการณ์จริง ที่เราต้อง เผชิญกับกิเลสตัณหาก็ดี กับอำนาจของวิบากกรรมต่างๆก็ดี กับเรื่องทดสอบสิ่งทดสอบปัญหามากมาย ในโลกใบนี้ ด้วยการมีสติมีปัญญา ถือว่าเรานี้ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ต่อยอดสมาธิ ที่มากกว่าสมาธิ เอาผลของสมาธิมาใช้ได้ถูกต้อง ตามเหตุที่ควรจะเป็นไปเมื่อนั้นละลูก สมาธิที่เป็นมากกว่าสมาธิก็จะเกิดขึ้นแก่ลูก และพระยาธรรมเอ่ย เราก็ยังสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกคือ ประการที่สาม เรายังสามารถที่จะนำเอา พลังของสมาธินั้น ไปใช้ด้วยการ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่น การรักษาจิตของเรา ให้จิตของเราหายทุกข์ การใช้พลังของจิต รักษาผู้อื่น ช่วยผู้อื่นให้คลายจากความทุกข์ ยังสามารถที่จะนำเอาพลังของจิต หรือจิตที่ทรงพลัง อย่างแก่กล้านั้น ไปทำในสิ่งต่างๆได้มากมายซึ่งเป็นสิ่ง ที่มหัศจรรย์อยู่ในดวงจิตของเรา สมาธิ ตั้งมั่นแล้ว จิตเกิดพลัง บุคคลผู้มีพลังจิต ย่อมสามารถทำอะไรได้มากมาย ด้วยคุณสมบัติของตัวมันเอง ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย เรายังสามารถใช้พลังจิตในการ ทำสิ่งต่างๆให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใช้พลังของจิตนั้น ปรับเปลี่ยนสภาวะ ของ สิ่งที่มันควรจะเป็นไป ตามเหตุนั้นเพื่อให้มันดีขึ้น ตามเหตุตามปัจจัย เช่นบุคคลผู้ทรงพลังจิตมากๆก็สามารถที่จะ เหาะเหินเดินอากาศหายตัวได้ เกิดอภิญญา เกิดฤทธิ์เกิดเดชต่างๆเพียงแต่เรา จะต้องดำเนินอยู่ในกรอบของการ รู้ตื่นรู้เท่าทันในสิ่งที่เราทำเพื่ออะไรให้เกิดประโยชน์อะไรเพราะอะไร และต้องไม่มีความลุ่มหลงเข้าครอบงำเท่านั้น ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย พระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาทั้งหลาย จึงเป็นผู้มีกำลังจิตที่แก่กล้า และใช้กำลังของจิต ในการที่จะปรับสภาวะบางอย่างเมื่อถึงเหตุปัจจัยที่ควรจำเป็นแก่การใช้ เพียงแต่ไม่ควรไปลุ่มหลงและยึดติดกับมัน จมอยู่กับมันเท่านั้น ใช้ให้เป็นเครื่องมือในการช่วยให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเท่านั้นแหละลูก ฉะนั้นสมาธิที่เป็นมากกว่าสมาธิก็คือ สามารถนำเอากำลังของสมาธินั้น ไปใช้ในการรักษาตนให้พ้นทุกข์ต่อตอนกิเลส รักษาผู้อื่นให้พ้นจากทุกข์ในบางสิ่ง ทำให้ผู้อื่นนั้น คลายความสงสัยในบางอย่าง สามารถที่จะช่วย ในบางเรื่องตามเหตุจำเป็น พระยาธรรมเอ่ย เช่นนี้ล่ะลูก สมาธิที่เป็นมากกว่าสมาธิ ประการที่สามคือ สามารถที่จะนำเอาพลังของจิตนั้น ไปใช้งานได้ด้วย ต่อไปประการที่สี่ ประการที่สี่นั้น เป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อจิตของเราทรงพลังจิตได้ดีแล้ว เรา ก็จงนำเอา กำลังของสมาธิพลังของจิตที่เกิดขึ้นนั้น มาถอดมาถอน กิเลสตัณหาที่กลุ่มในจิตของเราออกไป คลายคลื่นกระแส ที่มืดดำคลื่นกระแสที่ร้อนรุ่ม คลื่นกระแสที่ไม่ดีที่คลุมอยู่ในจิตของเราคลายออกไปทิ้งออกไป ช่วยให้เรานี่ สามารถที่จะเห็นทุกอย่าง ตามความเป็นจริง และสามารถที่จะอยู่เหนือความเป็นจริงนั้นด้วย คือการรู้ว่าสิ่งนั้นไม่ดี เรารู้แล้วก็สามารถที่จะหยุดที่จะทำได้ด้วย เพราะกำลังของจิตมีมากพอ พระยาธรรมเอ่ย บางคน ผิดถูก รู้หมด แต่ว่าเรานี้ยังอดที่จะทำไม่ได้ รู้ว่าตนนั้นโดนอำนาจกิเลสครอบงำอยู่ แต่ก็ไม่สามารถที่จะอยู่เหนือมันได้นั่นก็เป็นเพราะว่า กำลังของจิตนั้น แกร่งไม่พอมีไม่มากพอ จึงรู้แต่เอาชนะไม่ได้ พลังของสมาธิ ที่เราจะนำมาใช้ก็คือ ใช้เพื่อที่จะถอดถอน และก็ต่อสู้กับพลังอำนาจของ กิเลสตัณหากรรมวิบากต่างๆโดยที่จิตของเรา แข็งกว่าแกร่งกว่าเหนือกว่าด้วยพลัง ของสมาธิ พลังของจิตอันแก่กล้าเก่งกล้า เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม ฉะนั้นเราจงเอากำลังของสมาธิ พลังของจิตที่เกิดขึ้น มางัดกับกิเลสต่อสู้กับกิเลส พาจิตของตนให้อยู่เหนือกิเลสถอดถอนกิเลสตัณหาออกจากจิตของตนเถิดลูก และสมาธิ ก็จะเป็นมากกว่าสมาธิ ต่อไปประการที่ห้า สมาธินั้น ก็ยังจะทำให้จิตของเรา รู้ตื่นรู้แจ้งตามความเป็นจริง และสามารถ ที่จะเป็นกำลังที่จะหนุนขัดเกลาเจรไน เติมแสงสว่างนำทางจิตของเรา ให้พ้นทุกข์ได้ด้วย ถึงซึ่งพระนิพพานได้อย่างแท้จริง สมาธิ คือเครื่องขัดเกลาเจรไนจิต ปลุกจิตของตนให้รู้ตื่น ตามความเป็นจริง อยู่เหนือความเป็นจริงและถึงซึ่งความหลุดพ้นได้ในที่สุด ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย สมาธิที่เป็นมากกว่าสมาธิก็คือ การนำเอากำลังของสมาธินั้นไปใช้ให้เกิดสติเกิดปัญญา ใช้เพื่อที่จะนำเอาพลังของจิตนั้น ไปทำในบางสิ่งบางอย่าง ที่เกิดเหตุจำเป็นควรจะใช้ควรจะทำและนำมาถอดถอนจิตของตน ให้หมดกิเลสหมดตัณหา ให้จิตของตนรู้ตื่นรู้แจ้งตามความเป็นจริง สมาธิ จึงสมบูรณ์ มากยิ่งขึ้น สมาธิจึงเป็นมากกว่าสมาธิได้ ด้วยเหตุนี้ล่ะพระยาธรรม ฉะนั้นการทำจิตใจให้สงบ เป็นกิจประการแรกที่เราควรจะทำเพื่อที่จะเกิดความสงบตั้งมั่น แต่เมื่อเราเกิดความสงบตั้งมั่นแล้ว กิจต่อไปที่เราควรจะทำก็คือ ควรจะมีสติมีปัญญารู้เท่ารู้ทัน สิ่งต่างๆทั้งหลาย ควรจะฝึกเอาพลังของสมาธิไปใช้งานในบางสิ่ง ที่ควรแก่การใช้ ควรที่จะฝึก ที่จะถอดถอน กิเลสตัณหาที่ครอบงำจิตใจของเราด้วยการใช้พลังของจิตนี้ ถอดถอนสิ่งต่างๆเหล่านั้น ปรับสภาวะของคลื่นหรือสิ่งที่กลุ่มจิตอยู่ งัดให้ชนะ เอาให้ชนะต่อพลังของสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย และควรที่จะ ปลุกจิตของตนให้รู้ตื่นตื่นรู้ตามความเป็นจริง เมื่อลูกทำได้เช่นนี้ สมาธิก็ จะสามารถทำประโยชน์แก่ลูกได้มากมาย สมาธิที่เหนือสมาธิ ที่เป็นมากกว่าสมาธิ ก็คือการทำได้แล้ว และนำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดผลประโยชน์ ดังที่กล่าวไปแล้วนี้ล่ะพระยาธรรม จึงเป็นสมาธิที่แท้จริง สมาธิจึงไม่ใช่เพียงแค่ความผ่อนคลาย แต่เป็นการ ทำให้จิตของตนเกิดสติเกิดปัญญา สามารถนำมา ให้ตนนั้น ทำบางสิ่ง ที่จำเป็นที่ต้องใช้พลังจิตในการฉุดช่วยหรือรักษา และยังสามารถที่จะนำมาถอดถอนกิเลส ที่ปกคลุมในจิตของตนได้ สมาธิ ยังจะช่วยให้ลูกรู้ตื่นตามความเป็นจริง ลูกนั้นจะรู้แจ้งรู้ตื่น สิ่งที่โดนปกปิดมายาวนานก็จะถูกเปิดเผยออก เมื่อถึงเวลา ที่ลูกสามารถที่จะ เข้าถึงสมาธิและนำเอาสมาธิ มาใช้งานได้ตามนี้พระยาธรรม ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้ว หรืออย่างเราจงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรมเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าสมาธิที่เป็นมากกว่าสมาธินั้น ไม่ใช่เพียงแค่การทำให้จิตใจสงบ แต่เมื่อเราทำให้จิตใจสงบแล้ว ควรจะเอากำลังของสมาธิ มาฝึกให้มีสติมีปัญญา และใช้พลังของจิตที่เกิดจากสมาธิ ไปทำในบางสิ่ง ที่มันจำเป็นเพื่อรักษาฉุดช่วย หรือ ทำบางสิ่งที่เกิดประโยชน์มากกว่า สิ่งที่เป็นอยู่ และนำมาถอดถอนกิเลส พลังที่ไม่ดีที่คุมจิตของเราไว้อยู่ รวมถึง ปลุกจิตของตนให้รู้ตื่นตามความเป็นจริง สมาธิจึงไม่ใช่เพียงแค่ความผ่อนคลาย แต่เป็นอะไรที่มากมายกว่านั้น เมื่อเราเข้าถึง การทำสมาธิ และรู้วิธีที่จะนำมาใช้งาน เรานี้ ก็จะรู้แจ้ง รู้ตื่น รู้เท่ารู้ทัน สรรพสิ่งทั้งหลาย จะทำให้จิตของเรา กลายเป็นพุทธะ พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตา ชี้ทางสว่างให้กับลูกได้เข้าใจถึงสมาธิ ที่มากกว่าสมาธิ พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมไปประพฤติปฏิบัติ ฝึกฝนตาม ให้ถึงซึ่ง การเข้าใจด้วยการปฏิบัติ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ